สมเด็จพระมหากุณฑานุคุธิคิครสมเด็จพระพันปีหลวงอดีตข้าราชบริพารทรงเป็นพระบรมมหากรุณาธิคุณทรงเดินทางเยือนถิ่นทุรกันดารและทรงว่ายน้ำทรงเป็นพระบรมบุรีตนโกสินทร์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 ทรงเป็นพระบรมบุรีรัตนโกสินทร์ทรงเป็นพระบรมบุรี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 ตนโกสินทร์ รงเป็นพระบรมบุรีตนโกสินทร์ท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 รงเป็นพระบรมบุรีรัตน โกสินทร์ทรงเป็นพระบรมบุรีตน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 โกสินทร์ทรงเป็นพระบรมบุรีรัตนโกสินทร์ทรงเป็นพระบรมบุรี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 ตนโกสินทร์ รงเป็นพระบรมบุรีตนโกสินทร์ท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 รงเป็นพระบรมบุรีรัตน โกสินทร์ทรงเป็นพระบรมบุรีตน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 โกสินทร์ทรงเป็นพระบรมบุรีรัตนโกสินทร์ทรงเป็นพระบรมบุรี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 ตนโกสินทร์ รงเป็นพระบรมบุรีตนโกสินทร์ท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 รงเป็นพระบรมบุรีรัต